มาดูเรื่องราวในโซเชียลมีเดียเหมือนกันซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมี movement มากมายที่มันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาทั่วโลกจับตาดูอยู่ใช่ไหมคะ ดังนั้นอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคน คนดังหลายๆคน มีคนออกมาแสดงท่าทีในการต่อต้านอิสราเอลในการช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์ก็ตาม การ movement นี้ชื่อว่า Block Out 2024 ค่ะคุณผู้ชม นี่เป็นกระแสต่อต้านเซเลบคนดัง เซเลบคนไหน ดาราคนไหน อินฟลูคนไหนไม่ออกมาแสดงจุดยืนคัดค้านการสังหารพลเรือนผู้บริสุทธิ์ในฉนวนกาซาคนนั้นจะถูกโลกโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับ หรือว่าใครก็ตามค่ะ เขาตกเป็นเป้าหมายแน่นอนนะ แฟนคลับเหล่านี้จะไป block out เขาค่ะเทรนด์ Block Out 2024 หรือที่หลายคนเปรียบเทียบว่าเป็นดิจิทัลกิโยตินคุณผู้ชมเข้าใจคำว่ากิโยตินนะ เครื่องสังหารนะคะ แต่เป็นการสังหารทางดิจิทัล คือการที่บรรดาแฟน ๆ ผู้โกรธแค้นต่อความนิ่งเฉยของเหล่าคนดังในเรื่องสงครามกาซาพากันบล็อกช่องทางโซเชียลมีเดียหมายถึงว่าเลิก Follow เลิกติดตาม เลิกดูผลงาน เลิกเสพผลงาน บ้างก็หนักกว่านั้นคุณผู้ชมไม่ใช่เลิกติดตามอย่างเดียวเข้าไปคอมเมนต์กดดัน ให้ศิลปินดาราเหล่านี้ช่วยเป็นกระบอกเสียงเรียกร้อง คุณเป็นคนดังระดับโลก คุณต้องไปเรียกร้องให้หยุดยิงในฉนวนกาซาสิทำไมคุณอยู่เฉยๆทำไมคุณไม่เคลื่อนไหว กระแสนี้เกิดขึ้นครั้งแรกใน TikTok เลยนะคะคุณผู้ชม หลังจากที่อินฟลูเอนเซอร์สาวที่ชื่อว่าเฮลลี่คารินโพสต์คลิป lip sync วลีดัง วลีนี้ก็คือ let them eat cake ค่ะ ที่เชื่อกันว่าเป็นคำพูดของพระนางมารีอองโตเนตสะท้อนให้เห็นว่าชนชั้นสูงในฝรั่งเศสช่วงศตวรรษที่ 18 ไม่สนใจปัญหาของคนจน จนเป็นชนวนให้เกิดการปฏิวัติใหญ่ จากนั้นก็มีผู้ใช้งานบัญชีที่ชื่อว่า Lady from the Outside เป็นหนึ่งในอินฟลูค่ะ คนนี้ล่ะค่ะริเริ่ม movement Block Out 2024 ขึ้นมา ก็เข้ามาคอมเมนต์ เรียกร้องแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่า คนดูทุกคน แฟนคลับทุกคนคุณต้องเลิกกดไลค์ชาวเน็ตทุกคนต้องเลิกกดไลค์เลิกเสียเงิน สนับสนุนคนดังที่เมินเฉยต่อเรื่องความเป็นความตายของชาวปาเลสไตน์เขาทำคลิปออกมาแบบนี้เรียกร้องแบบนี้เลยนะคะ ดังนั้นกระแส Block Out 2024 เนี่ยยิ่งได้รับความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะหลังงานแฟชั่นการกุศลล่าสุด ที่คุณผู้ชมเห็นคนดังต่างๆในอินฟลูต่างๆ แต่งตัวไปร่วมงานงาน Met Gala นี่แหละค่ะ เหล่าคนดังจากทั่วทั้งวงการประโคมแต่งตัวมาอวดโฉมกันบนพรมแดง แล้ว dress code ของปีนี้มันชื่อว่า The Garden of Time เต็มไปด้วยความสวยงามหรูหรา ใครที่แต่งตัวมาดูหรูหรา ดูสวยงามเข้ากับ dress code บางคนมาในแนวที่เป็น garden เป็นสวน เป็นอะไรที่มันอลังการมาก ๆ มาเลยนะคะ เขาบอกว่ามันแตกต่างกับสถานการณ์โลกในปัจจุบัน โลกแห่งความเป็นจริงคือมันมีบรรยากาศสงคราม ปัญหาความอดอยากหิวโหย ที่ผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซากำลังเผชิญอยู่ ดังนั้น คนก็เลยต่อต้านกับงาน Met Gala นี้ที่คุณมาแต่งตัวหรูหรากันแบบนี้ได้ยังไง บรรดานักวิเคราะห์ด้านโซเชียลมีเดียก็มองเห็นสัญญาณของผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ยังไม่สามารถฟันธงได้อย่างแน่ชัดว่า ปรากฏการณ์ที่เซเลบคนดังหลายคนเจออยู่ มันเป็นผลมาจากกระแสนี้ล้วนๆ คือ Block Out 2024 หรือว่ามีกระแสอื่นร่วมด้วย ทีนี้มาดูกันหน่อยว่าใครที่ได้รับผลกระทบกันบ้าง ทุกคนน่าจะรู้จักคนนี้ เจ้าแม่เรียลิตี้คิมคาเดเชียน เธอไปเดินพรมแดน Met Gala ในนิวยอร์กคนนี้แหละค่ะ แล้วยอดติดตามใน Instagram ปรากฏว่าหายไปหลายแสนคน ในระยะเวลาไม่กี่วันเองอะคุณผู้ชม แม้แต่ซูเปอร์สตาร์ระดับโลกอย่าง Taylor Swift แต่ Taylor Swift ปีนี้ไม่ได้ไป Met Gala แต่โดนค่ะ โดน Block Out เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม ไปทัวร์คอนเสิร์ต The Eras Tour ค่ะ ยอดผู้ติดตามก็กลับลดลงมากกว่า 200,000 คน เพราะเห็นว่ายังมีคนอดอยากหิวโหยยังมีคน ลำบากอยู่ที่ปาเลสไตน์แต่คุณยังไปทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ยคนที่เป็นชาวเน็ตทั้งหลายเขาก็เลิกติดตาม Taylor Swift ไปเลย ผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งเรียกตัวเองว่า Swiftie ชาวปาเลสไตน์อธิบายว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องเลิกติดตามหรือว่าบล็อก หรือว่าเลิกปั่นวิวให้ศิลปินในดวงใจ เพราะว่าเรื่องของสงครามเนี่ยมันเป็นเรื่องของชีวิตคนความยุติธรรม ถ้าเทเลอร์เคยออกตัวเชียร์เดโมแครตและช่วยรณรงค์ให้คนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ เธอเองก็ต้องมี power ในการต่อสู้เพื่อความอยุติธรรมด้วย ทุกคนมองนะคะว่า Taylor Swift เนี่ย มีความสำคัญ มีอำนาจมาก ๆ เลย มีอำนาจในมือของคนชาวอเมริกันมาก ๆ นะ เป็นผู้นำด้านความคิดได้เลย ศาสตราจารย์นาตาชา ลินสแตดจากมหาวิทยาลัยเอสเซ็กซ์ค่ะ ศึกษาเรื่องความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับคนดัง มองว่าผลกระทบครั้งนี้นะ Block Out 2024 ที่คนออกมาเลิกติดตามศิลปิน ใครที่ไม่ต่อต้านเรื่องของการช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์เนี่ย น่าจะเป็นระยะเวลาสั้นๆ ค่ะคุณผู้ชม เพราะบางครั้งคนเราก็ตัดสินใจทำอะไรชั่ววูบ เพราะว่าอิงความรู้สึกของตนเองต่อปัญหานั้นๆ ทีนี้พอมาเห็นว่าอ้าวฉันรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเลยนะ ถ้าคุณไปทำร้ายผู้บริสุทธิ์ในปาเลสไตน์แต่ดาราที่ฉันชื่นชอบเนี่ยทำไมคุณไม่เห็นด้วย หรือทำไมคุณไม่ออกมาอยู่ข้างเดียวกับฉัน ก็แค่รู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นฉันจะไม่ติดตามคนเหล่านี้อีกต่อไป มันเป็นความรู้สึกแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นค่ะ ปรากฏการณ์นี้นะคะ ความรู้สึกแบบนี้เขาเรียกกันว่า slacktivism คือการที่ชาวเน็ตเลือกที่จะเคลื่อนไหวและแสดงจุดยืนผ่านโลกออนไลน์ ด้วยความรู้สึกว่าตัวเองได้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความเปลี่ยนแปลงแล้วฉันนี่แหละ สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกจากการเลิกติดตามดาราคนนั้นแล้ว แทนที่จะต้องลงไปบนถนนประท้วงไม่ทำมาประท้วงบนโลกออนไลน์แทน เรื่องนี้เหล่าเซเลบคนดัง ทุกคนเขาก็รู้วิธีรับมือที่เหมาะสมอยู่แล้วค่ะ หมายความว่าอะไร คือถ้าคุณโดน Block Out 2024 นะ โดนเลิกติดตามหรืออะไรก็ตามเนี่ย จากการที่คุณไม่ออกมาแสดงจุดยืนต่อต้านเนี่ย ก็อยู่เงียบๆไป แล้วก็รอให้กระแสจางหายไป คนดังเขารู้อยู่แล้วมันต้องทำแบบนี้ โดยเฉพาะเมื่อเป็นประเด็นที่มีความอ่อนไหวสูงอย่างสงครามกาซา แต่ปรากฏว่าก็มีคนดังที่เลือกรับมือต่างออกไปนะคะ แต่ที่พอรับมือแบบนี้เนี่ยมันทำให้เกิดผลกระทบตามมา อย่างเช่นนักแสดงหญิงดีกรีรางวัลออสการ์ที่ชื่อว่าซูซาน ซาแรนดอนถูกเอเจนซี่ดาราฮอลลีวูดชื่อดังอย่าง UTA ประกาศฉีกสัญญาไปเลย เพราะเธอไปขึ้นเวทีชุมนุมสนับสนุนปาเลสไตน์เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว กลายเป็นว่ายิ่งไปออกแรงแบบนี้คุณผู้ชมออกหน้าแบบนี้งานหายเลยนะคะ และเมื่อไม่นานมานี้ก็มีกรณีของดาราตลกชาวยิวเจอร์รี่ไซเฟลด์ค่ะ ซึ่งเคยวางตัวเป็นกลางทางการเมืองมาโดยตลอด ก่อนจะเผชิญกระแสวิพากษ์วิจารณ์ เพราะเริ่มแสดงตัวว่าเขาไปอยู่ข้างอิสราเอล และทีนี้พอภรรยาของเขาเนี่ยบริจาคเงินให้กับกลุ่มผู้ประท้วงหนุนอิสราเอล ที่ไปก่อเหตุทะเลาะวิวาทกับม็อบนักศึกษาหนุนปาเลสไตน์ในมหาวิทยาลัย UCLA กลับทำให้เขาถูกโจมตีหนักมากยิ่งขึ้น เพราะมันเหมือนเลือกข้างชัดเจน เป็นดารานี่ก็คือลำบากเหมือนกันนะคุณผู้ชม เดวิด แจ็กสัน ศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยวิจัย Bowling Green State ในสหรัฐ ศึกษาเรื่องผลกระทบของจุดยืนทางการเมืองต่อความนิยมของเหล่าคนดังค่ะ ก็เปิดเผยกับสำนักข่าว AFP บอกว่าเรื่องเซเลบคนดังในสหรัฐที่ได้รับผลกระทบจากการเข้าไปมีส่วนทางการเมือง มีประวัติให้ย้อนกลับไปทำการศึกษาได้นานนับร้อยปีเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าในยุคปัจจุบันที่ผู้คนเรามีปฏิสัมพันธ์แบบมีส่วนร่วมกับคนดัง ผ่านทางช่องทาง Social Media เหมือนกับว่าเราไปติดตามดาราคนนี้ เราอาจจะรู้สึกไปเองว่าเราสนิทกับเขา เพราะเรารู้ทุกการกระทำของเขาผ่านทาง IG ผ่านทาง Instagram ทุกๆอย่างของเขา เราก็รู้สึกสนิทกับเขาไปเอง บางครั้งเกิดการทึกทักเอาเอง ว่าตัวเองมีความผูกพันส่วนตัวหรือสนิทกับบุคคลที่มีชื่อเสียงเหล่านี้ ฉันรู้ทุกอย่างของเขา การที่ศิลปินดาราเหล่านั้นมีจุดยืนไม่ตรงกับตัวเอง หรือไม่แสดงจุดยืน ก็เลยทำให้แฟนคลับเหล่านี้ที่ติดตามมาโดยตลอด รู้สึกเหมือนถูกทรยศ ผลกระทบก็เลยเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ